สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มา ถ่ายให้สักหน่อยนะครับผ่านทางมาหลายสัปดาห์เกือบเดือนแล้วนะครับนี่ก็เป็นของอาบัดดีนะครับโยธากิจนะครับ ก็เป็นโครงการของ เขื่อนชลประทานนะครับ นี่ก็กำลังถามโชเฟอร์บอกว่าแกจะทำสระนะครับนี่นะครับ เพื่อระบายน้ำ บริเวณนี้ ประมาณกี่ไร่โชเฟอร์ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมถามเมื่อกี้ครับบอกว่าให้เคลียร์ริงไปก่อนนะครับนี่ก็เป็น แนวขั้นนะครับที่รถอยู่ครับ นี่ก็ส่งรุ่น7มานะครับ ก็บูมยาวนะครับโกเบ้นะครับโกเบลโก้นะครับรุ่น5มักไฟครับ พอดีว่าสลักบุ้งกีครับ ขาดนะครับโอ้โหทำงานกันยังไงนะครับสุดจัดว่ายังไงรถแรงก็ไม่ทราบนะครับ ก็เลยต้องจอดนะครับอยู่ฝั่งด้านหลังผมนะครับ ก็เลยอันนี้ก็มีรุ่น7คันเดียวนะครับเคลียร์ริงครับทำแนวขั้นก่อนนะครับ เอาหลักก่อนนะครับ ก็เคลียร์ริงไปเรื่อยๆครับแกบอกครับไม่รู้สุดตรงไหนนะครับ ก็เป็นรุ่น7คันหนึ่งนะครับของอาบาดีนะครับ ผมถ่ายมาก่อนเป็นอีกคันหนึ่งนะครับเป็นคันที่มี เบอร์4แปะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบึงนะครับ เป็นบึงครับ ก็เลยจิ้มดูนะครับตัวเดี๋ยวรถ ติดล่มนะครับไปไม่ถูกนะครับ เมื่อก่อน ก็ อาบาดีก็มีหลายคันอยู่นะครับรถนะครับมีซันเวิร์ดนะครับบูมยาครับ L C E หรือว่า L E R หรือว่ายังไงครับผมจำไม่ได้ครับรหัสรุ่นรถนะครับเป็นบูมยาครับเหมือนกับที่ผมถ่ายของ นายกนะครับบจก.มาตรา 3000นะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เคยมาแล้ววันนั้นนะครับไม่ทันได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวตอนแกตักนะครับทำสระเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เอาแบบ น้ำไปก่อนนะครับ ก็จะมีรุ่น8ถ้าจำไม่ผิดครับคันหนึ่งครับ รุ่น8ของตัวแรกนะครับ ไม่ใช่ M0 ครับ8อะไรอ่ะ 8A หรือเปล่าครับจำไม่ได้เหมือนกันครับรหัส อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็รถ ยอดนิยมเหมือนกันนะครับพิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับรุ่น7นะครับโคมัสุครับ เหมือนกับรุ่น5เลยนะครับ ที่ทำยอดได้เยอะเหมือนกันนะครับ ตลาดการขายครับ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเขาขุดเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ชมนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับมาถ่ายให้ชมแน่นอนนะครับ